สนับสนุนโดย Roza Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว ไข้เลือดออกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยตอนนี้เนี่ยในสังคมเขาบอกว่าอาจจะมีความเสี่ยงในการระบาดของไข้เลือดออกไข้เลือดออกคืออะไรไข้เลือดออกเกิดจากอะไรไข้เลือดออกทำอันตรายเราได้มากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าเกิดคนที่เรารักคนในครอบครัวเป็นไข้เลือดออกขึ้นมาเราจะจัดการอย่างไรมีข้อสังเกตตรงไหนเดี๋ยววันนี้ไปเจาะลึกกับคุณหมอปัญญากันครับ
มาแล้วครับท่านผู้ฟังครับไข้เลือดออกอยู่ในเมืองไทยมาหลายสิบปีหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บชื่อไข้เลือดออกนะครับเป็นการติดเชื้อจากเชื้อไวรัสกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้เป็นตระกูลที่มีพี่น้องหลายคนทีเดียว พี่น้องที่มันกลายพันธุ์แต่ของมันเองนะครับ แต่ตัวที่มันทำให้เกิดโรคในมนุษย์ได้บ่อยในเมืองไทยก็คือมีสี่ตัว เราให้ชื่อเป็นไข้เลือดออก ชุดที่หนึ่ง type หนึ่งนะครับ type สอง สาม และสี่ สี่ชุดนี่นะครับคือตัวที่เป็นพี่น้องมันที่ออกฤทธิ์ในในเมืองไทยนะครับทำให้คนไทยไม่สบายเจ็บป่วยและบางทีก็ถึงชีวิตได้ไปแยะละหลายสิบปีที่ต่อมานะครับ มักจะระบาดเยอะๆ ปีเว้นสองปีปีเว้นสามปีบ้างอะไรแล้วแต่แล้วแต่ภูมิอากาศโดยโดยโดยรวมรอบๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเชื้อไวรัสเป็นการติดเชื้อทำให้เกิดเลือดไข้เลือดออก อาการหลักๆก็คือมีจุดเลือดออกตามแขนตามขาตามลำตัวเป็นจุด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 เล็กๆนะครับ และรวมทั้งมีการอาการที่หลายๆอย่างเช่นเบื่ออาหารแล้วก็ ซึมซึมลง รวมทั้งไข้สูงลอยสามวันสามสองวันสามวันต่อเนื่องกัน ไม่ยอมลงไข้สูงลอยมากๆเลย แล้วพอถึงวันจริงๆขึ้นมาวันที่สามที่สี่ ไข้ลดลงฮวบเลยโอ้ ซึ่งมันก็เป็นวิธีการของโรคพวกนี้นะครับ เชื้อไวรัสมันทำให้เกิดไข้ลอยๆสองวันสามวันแต่ถึงเวลาก็จะลดลงซึ่งช่วงไข้ลดนี้เอง โรคอื่นๆนั้นคนไข้มักจะสบายขึ้นพอไข้ลดนะครับนะ ก็แสดงว่าลักษณะเขาโรคเขาโอเคขึ้นแต่ยกเว้นไข้เลือดออกครับ
อ๋อตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากเลยนะครับคุณพ่อครับที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทั่วประเทศไทยควรทราบกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไข้ปกติเวลาเราเป็นไข้สูงแล้วมันก็จะค่อยๆลดลงช่วงลดลงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเห็นมีลูกหลานไข้ลดดีใจแต่นี่ขีดเส้นใต้สามเส้นและไฮไลท์สีเหลืองทับเปี้ยงเข้าไปเลยว่าถ้าเกิดว่าวินิจฉัยว่าเป็นไข้เลือดออกเมื่อไหร่นะครับไข้สูงปุ๊บแล้วช่วงที่ไข้ลงเนี่ยไม่ดีนะครับมันเป็นอาการ
ครับ
bad sign ใช่ไหมครับคุณพ่อที่ทางคุณหมอเขาเรียกกัน
ไข้ลดลงจะต้องระมัดระวังครับเป็นช่วงที่พ่อแม่ต้องระวังเฝ้าดูลูกให้ชัดเจนนะครับเพราะช่วงไข้ลดนี่เองจะมีแบดไซน์อาการที่
อืม
บอกว่าจะมีอาการไม่ดี แทนที่จะเด็กจะดีจริงอยู่ครับไข้ลดลงเด็กส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะดีขึ้น แต่จะมี บางกลุ่มเล็กๆที่มีแบดไซน์เตือนขึ้นมานะครับเช่น ซึมลงมาก ไข้ลดแทนที่จะเล่นร่าเริงแจ่มใสขึ้นกินเก่งขึ้น เหมือนกับไข้อื่นๆนะครับแต่ว่าไข้เลือดออกที่มีการไข้ลดแล้วซึมลง มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับกินอาหารไม่ค่อยได้รวมทั้งบางคนบ่นนั่นปวดท้อง
อื
ด้วยครับ
ม
อันนี้เป็นลักษณะที่ถือว่าเป็น bad sign ของไข้เลือดออกนะครับ bad sign คือลักษณะที่ ต้องเตือนพ่อแม่ให้ระวัง ไข้ลดครั้งนี้อาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมแอบแฝงอยู่ก็ได้
อืม
ซึ่งเราไม่พบบ่อยไม่พบเยอะหรอกครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีลักษณะแบบนี้ได้ ก็เตือนพ่อแม่ให้รับรู้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วองค์ความรู้เหล่านี้เรามันก็สื่อสารให้ถึงกับผู้ปกครองพ่อแม่ได้รับทราบหรือคุณครูด้วยนะครับ ตัวสรุปคือซึมลง ไม่ทำกิจกรรมที่เคยทำได้เหมือนตอนที่ปกติเช่นเล่นวิ่งเล่นกับเพื่อนคุยจ้อจ้อเวลาไข้ลง สองคือคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร รวมทั้งมีอาการบ่นเรื่องปวดท้อง อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพาไปหาหมอนะครับเพราะลักษณะสามอย่างนี้คือตัวที่ต้องกล่าวนำไว้ก่อนเลยนำเลยเดี๋ยวจะลืมพูดถึงนะครับ ไข้ลด ถ้าเด็กปกติดีฟื้นคืนได้ดีพูดคุยจอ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 ยได้ดีทำทุกอย่างได้ดีกินข้าวได้ดีโอเค นะครับ
อืม
แต่ถ้าไข้ลดแล้วมีอาการแปลกๆตรงข้ามกันเลยคือซึมลงนะครับเบื่ออาหารไม่อยากกินครับทำอะไรก็ตามแบบที่เคยทำก็ไม่อยากทำ รวมทั้งปวดท้องด้วย จำได้ไหมครับ
อืมโอเคนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่อันตรายก็คือช่วงไข้สูงและไข้เริ่มลดลงแล้วมีอาการอย่างที่คุณพ่อเล่าไปเมื่อสักครู่นี้คุณพ่อคุณแม่ห้ามวางใจเด็ดขาดควรพาน้องๆไปสถานพยาบาลใกล้บ้านเพราะว่าเหตุผลมันมีซ่อนอยู่ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปเจาะลึกกันต่อเนื่องด้วยครับคุณพ่อครับไข้เลือดออกแค่ฟังชื่อก็น่ากลัวแล้วเป็นไข้แล้วยังเลือดออกอีกคราวนี้มันเลือดออกมันออกมาเลยหรือมันออกข้างในหรือมันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของเราบ้างครับ
คำถามที่ดีมากเลยนะครับการที่เลือดของเราคนเราเนี่ย จะอยู่ในเส้นเลือด หัวใจปั๊มเลือดวิ่งมาเลี้ยงร่างกายทุกอวัยวะทั่วร่างกายเป็นปกตินั้น เป็นผลมาจากเกล็ดเลือดในน้ำเลือดนะครับ ในเลือดเรามีส่วนประกอบใหญ่ๆ สามตัวก็คือเม็ดเลือดแดง
อืม
เม็ดเลือดขาว
อืม
สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายและรวมทั้งสุดตอนที่สามคือเกล็ดเลือด
อ๋อ
ทั้งหมดทั้งหลายๆที่สร้างมาจากไขกระดูกครับทั้งสามตัวเลยทั้งเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือด เกล็ดเลือดมีหน้าที่เฉพาะก็คือทำให้เลือดนั้นแข็งตัวได้นะครับ เวลามีดบาดมือ เลือดออก สักพักหนึ่งถ้ากดไว้ดีๆที่ชูกดไว้ก็ได้พักก๊อซกดไว้ก็ได้สักพักหนึ่งเลือดจะหยุดเองได้ พวกกลุ่มแผลเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับ เกล็ดเลือดทำหน้าที่ในการไปสต็อป หยุดไม่ให้เลือดไหลออกมาเยอะ ดังนั้นการที่เลือด ร่างกายเราจะเป็นปกติสมดุลดี ควบคุมการเสียเลือดได้อย่างดีแม้กระทั่งมีดบาดมือก็ยังหยุดได้เอง เป็นผลของเกล็ดเลือดครับ แต่ของคุณจำขูไปนะครับ จำใส่หูเลยครับเกล็ดเลือดมีบทบาทสำคัญในโรคไข้เลือดออก
อืมคำใหม่นะฮะที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยเชื่อว่าถ้าพูดถึงเลือดเลือดในร่างกายของเราทุกคนชินกับคำว่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแน่นอนเพราะมันจะวนเวียนอยู่ในโรคภัยไข้เจ็บที่เราเจอกันบ่อยๆเกล็ดเลือดเป็นอีกหนึ่งตัวที่คนมักจะลืมว่าในเลือดมีสามอันนะเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดเนี่ยเป็นเป็นตัวที่เกี่ยวข้องเยอะมากกับโรคที่ชื่อว่าไข้เลือดออกเกล็ดเลือดมันเป็นยังไงต่อครับคุณพ่อ
มันคอยควบคุมอย่างที่กล่าวแล้วนะครับว่ามันจะช่วยคุมให้เลือดเราเนี่ย แข็งตัวแล้วก็ไม่ออกมากจากร่างกายจนผิดปกติไป
อืม
ร่างกายจึงสมดุลอยู่ตลอดเวลาเพราะควบคุมด้วยเกล็ดเลือดนี่เองแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เกล็ดเลือดบังเอิญเป็นที่ที่ปรารถนาชอบใจของเจ้าเชื้อไวรัสไข้เลือดออกมากเลยมัน
อ๋อ
ชอบกันมันถูกใจกันอ่า
ครับ
การที่ไข้ลดลงวันที่ไข้ลดลงนั่นเองวันที่สามที่สี่นี่เองนะครับเจ้าเชื้อไวรัสมันจะมาเกาะติดจับ จูงมือกับเจ้าเกล็ดเลือดนี่เอง
อืม
จับคู่แปะติดกันไปเลยระหว่างเชื้อไวรัสกับเกล็ดเลือด ไวรัสตัวหนึ่งก็เกาะเกล็ดเลือดหนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเกล็ดเลือดจึงถูกจับไปด้วยไวรัสไข้เลือดออก ผลคือทำให้ไข้เลือดออกนั้น ลดลงที่ไข้ลดลงเพราะว่าไวรัสในกระแสเลือดมันน้อยลงส่วนใหญ่มันไปจับอยู่กับเจ้าเกล็ดเลือดของเราซะ
ครับ
เกล็ดเลือดเราเองนะครับเมื่อมีการถูกจับด้วยไวรัส จึงเป็นเกล็ดเลือดแปลกปลอมนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวคนเดียวไม่ใช่เกล็ดเลือดแท้ๆแต่เป็นเกล็ดเลือดถูกกอดด้วยหรือถูกจับด้วยเจ้าเชื้อไวรัส ร่างกายมองเห็นเกล็ดเลือดชนิดนี้เป็นชนิดที่มันเฮ้ยไม่ปกตินี่นะปกติต้องเป็นเกล็ดเลือดล้วนๆถึงทำหน้าที่ในการทำให้เลือดเราหยุดสมดุลได้อย่างดีแต่ว่าถูกเกาะด้วยไวรัสนั้นเองร่างกายบอก เป็นของแปลกปลอมเราไม่เคยมีเกล็ดเลือดสไตล์นี้ไม่เคยมีใครมากอดมาจับมาแปะด้วย ทำไมอันนี้มีเกล็ดเลือดที่ที่มันผิดปกติไป ร่างกายมองเป็นศัตรู
อืมต้องจัดการ
อ่าโดยยิ่งตับ จะเห็นเลยครับว่าเกล็ดเลือดนี่ผิดปกติ และไม่มีมากด้วยนะเพราะเชื้อไวรัสในร่างกายมีเยอะเลยตอนตอนที่วันที่สามที่สี่นะครับ
ครับ
พอมาจับเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดจึงเสียหาย ผิดปกติไปตับสั่งการทำลายเกล็ดเลือดผิดปกติที่ทันที
อืม
การจริงเป็นของเราเองนะครับแต่บังเอิญเกล็ดเลือดที่ถูกเกาะจับแปะอยู่ด้วยเจ้าเชื้อไวรัสมันจึงกลายเป็นของแปลกปลอม
ครับ
ร่างกายบอกเป็นศัตรูไม่โอเคต้องฆ่ามันทำลายมันออกไปซะหมดเพราะว่าก็จริงของร่างกายจริงๆด้วยเพราะว่าเกล็ดเลือดที่มีมีตัวเชื้อไวรัสเกาะอยู่มันจะดีได้ยังไงนะครับ
อืม อืม ใช่ครับ
มันก็จะเป็นของที่ที่มีมีผลเสียแน่ๆเลยไม่ใช่ไม่ใช่เกล็ดเลือดล้วนๆที่เคยทำหน้าที่ปกติในร่างกาย เกล็ดเลือดจึงถูกทำลาย จากร่างกายเราโดยสั่งการจากตับเพื่อไปทำลายเกล็ดเลือดเหล่านี้ให้หมดนะครับผลคือ เป็นวันที่สามที่สี่ไข้ลด เกล็ดเลือดถูกจับด้วยเชื้อไวรัสแยะร่างกายทำลาย โดยภาพรวมผลคือเกล็ดเลือดที่มีปริมาณเฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม แสนอันนี้เป็นค่าทางหน่วยทางห้องแลบนะครับ
ครับ
ก็จะลดลงไปลดลงไปหรือประมาณสักแสนหนึ่งแสนกว่าจากที่ค่าปกติสองสามแสนในกระแสเลือด
อืม หายเกือบครึ่งเลยนะครับคุณพ่อ
ใช่ครับถูกต้องเกล็ดเลือดจึงลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ แต่เราบอกท่านฟังแล้วนะครับว่าพระเอกคือเกล็ดเลือดเนี่ยหน้าที่ควบคุมในการแข็งตัวของเลือดไม่ให้เลือดไหลออกจากร่างกายมากเกินไป เพราะเกล็ดเลือดมันน้อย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  เลือดจึงไหลออกจากร่างกายได้ ออกจากเส้นเลือดได้แต่เกิดเป็นจุดเลือดออกตามแขนตามขาตามลำตัวตามหน้าอกตามหลัง ให้เห็น
อืม
เพราะฉะนั้นจุดเลือดออกพวกนี้จุดเล็กๆเหล่านี้ครับไม่ควรจะมีในร่างกายให้เห็นเพราะว่าเกล็ดเลือดคอยป้องกันให้เรียบร้อย
ครับ
ขณะที่มันมีปริมาณที่มากพอปกตินะครับ
ครับ
แต่คราวนี้ เจ้าไวรัสมาจับแล้วร่างกายก็ต้องฆ่าทำลาย ตัวที่มีไวรัสจับเกล็ดเลือดโดยภาพรวมจึงลดฮวบเลย จาก สามสี่ แสนเหลือแค่ประมาณแสนหนึ่งแสนกว่าๆในในกระแสเลือดนั่นเองเห็นไหมครับฟังเห็นไหมครับว่าผมเล่าไปที่ท้ายฟังเนี่ยครับเป็นเรื่องเลยถ้าฟังไม่ทันลองกลับไปฟังซ้ำนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเด็กที่เป็นโรคไข้เลือดออกณวันที่ไข้ลด
ครับ
เพราะว่าร่างกายทำลายเจ้าตัวเกล็ดเลือดที่ถูกเกาะ เกาะเกาะด้วยเจ้าเชื้อไวรัส มันไม่ไม่ใช่ของดีเอาอย่างนี้ดีกว่าครับร่างกายก็อ่านออกจริงๆด้วยต้องทำลาย ถ้าถึงปล่อยไว้จะเกิดผลเสียต่อร่างกายเยอะกว่าจึงทำลายไป ฆ่าไปฆ่ามาเกล็ดเลือดจึงเหลือน้อยลง
เหลือน้อยลงปุ๊บก็เลยเกิดสภาวะที่เราจะเห็นเลือดออกเป็นจุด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 ตามร่างกายตามส่วนต่างๆ
ผลคือ การการแพทย์ก็ใช้วิธีการไปรัดต้นแขนด้วยเครื่องวัดความดันก็จะเห็นเป็นจุดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทันทีหลังจากที่รัดแล้วนะครับเพราะจุดรัดออกมันออกเพิ่มมากขึ้นเห็นเป็นจุดๆๆชัดเจน
อืม ครับ
อันนี้เป็นวิธีการเทสอย่างหนึ่งของทางการแพทย์ว่าคนไข้คนนี้เป็นโรคไข้เลือดออกหรือเปล่า
อืม แล้วคราวนี้ครับคุณพ่อเรารู้ต้นเหตุต้นตอของมันแล้วจะเชื้อไวรัสตัวร้ายชอบมากอดมาจับ แล้วก็ทำให้เกล็ดเลือดปกติของเราเป็นเกล็ดเลือดที่ร่างกายมองว่าไม่ดีต้องกำจัดออกไป แล้วก็กำจัดออกไปจริงๆด้วยเกล็ดเลือดตกตกลงประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วจากนั้นร่างกายทำไงต่อครับคุณพ่อเกล็ดเลือดก็หายไปกว่าครึ่งแล้วเนี่ย
ครับใช่ครับ
จากนั้นไอ้เจ้าตัวเชื้อไวรัสก็น่าจะยังคงอยู่วนเวียนในร่างกายของเราร่างกายจะไปต่อสู้ยังไงต่อไปครับ
อีกต่อมาไม่นานไม่กี่ชั่วโมงนะครับพอเกล็ดเลือดลดน้อยลงมากแล้ว ก็เกิดการรั่วซึมของเลือดออกนอกเส้นเลือดได้ เพราะเกล็ดเลือดไม่คอยป้องกันไว้
อืม
หน้าที่เกล็ดเลือดถูกลดลงมากเพราะมีปริมาณเหลือน้อย น้ำเลือดรวมทั้งอื่นๆของร่างกายในกระแสเลือดเนี่ยในเส้นเลือดเนี่ยก็ต้องไหลออกไปนอกนอกร่างกาย ตามมาด้วยการช็อก
อืม
ที่บอกว่าเป็น bad sign ก็คือมีอาการซึมๆไม่อยากทำนู่นทำนี่เพลียๆเบื่ออาหารคลื่นไส้และรวมทั้งปวดท้อง บวกกับการที่มีเลือดออกบางที่ อันนี้เป็นการที่เพิ่มขึ้นมาเลยณ ณ นาทีนี้นะครับที่มันลดลงมากแล้วเนี่ย ก็จะมีเลือดออกที่เส้นในกระเพาะอาหารมีเลือดออก
ครับ
แค่มักจะมีอาเจียนเป็นเลือดดำๆออกมาได้นะครับเลือดแดงดำๆผสมกัน มีจุดเลือดออกตามแขนตามขาที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้คือจุดเลือดออกจุดเล็กๆอันนั้นเป็นเป็น อันนี้แสดงก่อนเลยนะครับ
ครับอืม
พอเริ่มมีเลือดออกมีอาการปวดท้องในในเส้นลำไส้ต่างขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะที่ที่บอกไว้ครับ bad sign ลักษณะไม่ดี จังหวะนี้นะครับท่านฟัง พาลูกหลานคนที่เป็นเนี่ยครับที่มีอาการซึมลงเบื่ออาหาร ไม่อยากทำนู่นทำนี่ตามที่เคยทำอยู่นะครับมีจุดเลือดออกตามแขนขา ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเลยครับไม่ต้องรอ
ต้องไปนะฮะ อันนี้สำคัญมาก เป็นจุดสำคัญเลย ไม่ต้องคิดเลยครับ หนึ่งหกหกเก้า รถโรงพยาบาลมารับปุ๊บไปโรงพยาบาลเลย แต่ถ้าเกิดว่าสามารถเดินทางได้สะดวกไม่ต้องรอรถพยาบาล ถ้าน้องๆยังมีสติทุกอย่างดีอยู่เดินได้พูดได้ปกติ ขับรถไปเองเลย เพื่อให้เร็วที่สุด
ครับ
จังหวะนี้คือจังหวะสำคัญมากๆใช่ไหมครับคุณพ่อ
เป็นโอกาสทองของคนไข้นะครับ ถ้าไปถึงโรงพยาบาลได้คุณหมอจะจัดการแก้ไขสถานการณ์ที่มีเลือด ซึมออกนอกเส้นเลือด ความดันตกลงถึงขั้นช็อก มีข้อประเด็นอย่างสำคัญมากคือช็อกของไข้เลือดออกเนี่ย ไม่เหมือนการช็อกจากเหตุอื่นๆนะครับ
อืม
ช็อกเหตุอื่นเช่น ช็อกจากการเสียเลือด
ครับ
ดูหักเลือดออกเยอะเสียเลือดมากๆช็อกนั้นคือเขาจะซึมลงก็จริงแล้วก็ไม่รู้สึกตัวด้วย แต่ไข้เลือดออกเนี่ยมันซึมลงแต่ว่ารู้สึกตัว แต่ไม่อยากทำอะไร หมดกำลังนะครับนักรวมทั้งการที่จะมีอาการคลื่นไส้ปวดท้องและมีจุดเลือดออกมากมายตามกำแขนตามขาด้วย ช็อกของไข้เลือดออกจึงแตกต่างแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะครับถ้ามีอาการซึมลง จำไว้นะครับซึมลงเบื่ออาหารอ้วกคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องและมีเลือดออกบางจุดนะครับถือเป็น ตัวที่ต้องพบแพทย์ต้องรับการรักษาโดยระบบแพทย์นะครับจะได้ช่วยชีวิตคืนมาได้เพราะฉะนั้นแล้วอาการมันจะเร็วลงเร็วลงเร็วลง เร็วลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงชีวิตได้เพราะความดัน โลหิตของเราตกลงนะครับ
อืมถือเป็นเรื่องราวสำคัญมากๆเลยนะครับ ตรงจุดนี้อยากจะฝากเป็น key message สำคัญเกี่ยวกับเรื่องไข้เลือดออกครับ ถ้าเกิดว่าบุตรหลานของท่านนะครับในช่วงระยะเวลานี้มีอาการซึมลงเป็นไข้นะครับ จริงๆแล้ว กลัวไว้ก่อนเป็นคำพูดที่เราสองพ่อลูกมักจะใช้กัน และใช้อยู่จริงๆในครอบครัวด้วยนะครับ อาการเจ็บป่วยหลายๆ อาการเป็นอาการที่รอไม่ได้ คิดไว้ก่อน กลัวไว้ก่อน พาไปให้ใกล้สถานพยาบาลไว้ก่อน น่าจะทำให้เราเนี่ยไม่พลาดในช่วงเวลาที่มันสำคัญสำคัญ ช่วงนี้สิ่งที่ควรคิดในการมีไข้ขึ้น ก็น่าจะคิดถึงไข้หวัดใหญ่ โควิดบ้างเล็กน้อย แล้วก็ไข้เลือดออก คิดถึงไว้ก่อน กลัวไว้ก่อน สอบถามปรึกษาคุณหมอสถานพยาบาลใกล้บ้านไว้ก่อน เชื่อว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่เราเล่ามาเนี่ยนะฮะ ถึงตรงจุดที่เกิดเลือดต่ำต่างๆ แล้วมีอาการอาเจียน มีการปวดท้อง มีอาการใกล้ๆเหมือนจะช็อกเนี่ย มันจะยังไม่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเรากลัวไว้ก่อน หรือเราตระหนักไว้ก่อน พาบุตรหลานของเราคนที่เรารักคนคนของเราในครอบครัวเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลไว้ก่อน จะปลอดภัยแล้วก็จะมีอาการแบบเนี้ยได้น้อยลง มีความเสี่ยงลดลงนะครับคุณพ่อ สุดท้ายครับคุณพ่อเชื่อว่าคุณพ่ออยู่กับโรคไข้เลือดออกมามากกว่าหลายสิบปีเนี่ยนะฮะ มีอะไรจะฝากเกี่ยวกับเรื่องไข้เลือดออกถึงแฟนๆรายการทั่วประเทศไหมครับ
Key message ข้อความให้ท่านใส่กระเป๋ากลับบ้านวันนี้นะครับ ไข้สูงลอยหลายๆวันสองวันสามวัน และวันที่ไข้ลงนี่เอง ต้องเฝ้าดูให้ถี่ถ้วนนะครับละเอียดละอออย่างใกล้ชิด ถ้าไข้ลงแล้วเด็กฟื้นตัวกลับมาทำนู่นทำนี่ได้กินได้เป็นปกติแบบเด็กทั่วๆไปของกลายเป็นไข้เลือดออกโอเค แต่ถ้าเด็กไข้ลงแล้วมีอาการซึมลงนะครับเบื่ออาหารไม่อยากทำนู่นทำนี่ตามที่ควรจะเป็น ต้องระมัดระวังดูเด็กระมัดระวังนะครับถ้ามีอาการอื่นร่วมด้วยเช่นคลื่นไส้ปวดท้องจุดมีจุดเลือดออกตามแขนขามากขึ้น พาไปโรงพยาบาลเลยครับไม่ต้องรอ จะว่าโอกาสทองนี่เองครับที่หมอจะช่วยชีวิตเด็กได้นะครับช่วยให้ทุกอย่างไม่ไม่เลวร้ายลงไปและเรียกคืนสภาพกลับได้ด้วยระบบการแพทย์และการสาธารณสุขที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับหมอทุกคนในประเทศไทยสามารถรักษาจังหวะตรงนี้ได้ และกู้คืนได้เสมอนะครับแต่ถ้าเลทไปวันนี้มีจุดเลือดออกมีเลือดออกมาแล้ว จะควบคุมมันยากมากเพราะว่ามันไปทำลายเจ้าไวรัสไข้เลือดออกไปทำลายเกล็ดเลือดของเรานั่นเองนะครับ